สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ CozTul Channel วันนี้นะครับเป็นวันที่ 64 แล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกาย เช่นเดิมเหมือนทุกวันเลยนะครับ รอบละ 10 นาทีตอนเช้าและตอนเย็น เริ่มจากตอนเช้า เริ่มครับ อดทนไว้ เรียบร้อยนะครับสำหรับตอนเช้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ตอนเย็นครับ ในตอนเย็นนะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ อีก 10 นาทีครับผม ไปกันต่อ อีกนิดเดียวเท่านั้น เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวันที่ 64 ครับ เจอกันครับวันที่ 65 สวัสดีครับ